PETONG มีแฟนเพจแล้วนะเข้ามาพูดคุยกันได้ที่นี่ฝากกดถอกใจกันด้วยนะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้ไม่ใช่คีย์บอร์ดมือหนึ่งนะ ผมซื้อมือสองมา ราคาพิเศษ บอกราคาก็ได้ 3,400 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 3,400 บาท ซื้อมือสองมานะครับ ซื้อต่อน้องปาร์คมาM650 รีวิวไปแล้ว วันนี้มารีวิวตัวนี้ Razer blackwidow chroma นะครับ ตัวนี้เป็น green switch มาแกะกล่องดูข้างในกัน ก็มือสองราคาถูกมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกคลิปหนึ่ง คลิปสอนซื้อคลิปสอนซื้ออีกคลิปหนึ่ง เปิดดูในกล่อง ตัวนี้ประกันยังเหลือนะครับ ประกันเหลือด้วยRazer หนักมาก กล่องแกะกล่องกัน เอามันออกมา เจ้างูเขียว เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟแป๊บหนึ่ง เสียบไฟเรียบร้อย 3,400 บาทนะครับ มือหนึ่งตัวนี้ตก 6,200 ซื้อมือสองมาราคาเกือบครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนซื้อ เคยรีวิว Razer ตัว 2012 ไปแล้ว อันนี้เป็นตัว chroma ผมก็เล่นเป็นไม่เป็นนะครับ ตัว Razer เนี่ย ปรับไฟน่าจะปรับในซอฟต์แวร์เนาะ ผมขอไม่ลงรายละเอียดเรื่องซอฟต์แวร์อะไรอย่างนี้นะครับ แค่จะมาบอกว่าซื้อมาได้ราคาถูกเฉยๆ ตัวนี้เป็นของเพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่ของผม เขาฝากผมซื้อไปรับมาตัวเดียวกันเฮ้ยเขาฝากผมซื้อผมไปรับมานะครับ เลยหยิบโดมารีวิวเลย รับมือสองมานะครับ ซื้อมาพร้อมกับ SteelSeries นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อในการสอนซื้อได้เลยครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ ไอที่ผมเลือกซื้อมานะครับ ผมซื้อมาจากกลุ่มนี้ครับ นี่พิมพ์ตามเลย ชมรมคนรักเกมมิ่งเกียร์ระดับเทพเทพเทพนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีพี่เป้ขายหมุนเป็นแอดมินอยู่นะครับ ก็ ขอเข้าร่วมกลุ่มเข้ามาก็จะมีโพสต์ขายสินค้า ก็ให้เราเลือกดูดีๆนะครับ แบ็คลิสต์เขาจะมีบอกอยู่ ให้ดู หลักการเลือกซื้ออย่างหนึ่งเลย คือดู มันจะมีชื่อเฟซเขาจะเขียนชื่อเฟซแล้วจะมีบัตรประชาชนอะไรเงี้ยนะครับ ดูพวกบัตรประชาชนก่อนเลยนะครับ สมมุติเราจะหาซื้อคีย์บอร์ด หาซื้อคีย์บอร์ดสักตัวหนึ่ง เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็น Razer blackwidow chroma นะครับ ก็เข้าไปดู แล้วก็โพสนี้ก็ขายอยู่นะครับ 3,400 EMS ไม่มีตำหนิ ผู้หญิงขายด้วยก็ลองไว้ติดต่อกันดูนะครับ นี่ ก็ดูอย่างแรกก็ต้องดูประกันนะครับ ราคาก็จะขายอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าหมดประกันแล้วก็ลองต่อรองเขาได้นิดหน่อยนะครับ นี่เมาส์โซวี่ก็น่าเล่นครับ คีย์บอร์ดอันนี้ 2,000 ก็ดูชื่อตรงกับอันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ใช้ได้ครับอันนี้ 1,900 Mechanical Keyboard กับคีย์บอร์ดยาง อันนี้เป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับของ Cooler Master ไม่ใช่ Mechanical Mechanical คือ สวิตช์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะกดมันฝา Mechanical จะกดมันฝา ก็มีมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับทุย ครับแค่นี้ก็สวัสดีครับแค่นี้แหละ